ร้อนๆเลยค่ะลาบน้ำตกนะคะ หั่นฝีมือหน่อยไม่ได้นะคะเราก็หั่นเท่าที่เราทำได้ ชิมดูสิ อืม ละลายในปากเลยบอกบอก จับได้ สวัสดีในเช้าวันใหม่นะคะ วันนี้อากาศแจ่มใสค่ะไม่มีแดดเช่นเคยนะคะ ลุยฝนค่ะ ไปทำงานนะคะ วันนี้ฝนตกนะ โอ้ แดดก็ยังไม่มานะคะแดดไม่มาไม่รู้ว่าจะมาไหมวันนี้ ยังไม่ได้เช็คตารางอากาศเลยค่ะ เช้าช่วยช่วยทอถึงยอดมางานเรียบร้อยนะคะ ลูกๆอีฉันมารอหน้าประตูแล้วยังไม่เปิดนะคะเพราะเหลืออีกเจ็ดนาที เราจะไม่เปิดให้จนกว่าตรงเวลาเป๊ะ ชีวิตดีๆ โอ้ย นะคะเราก็แบ่งกลุ่มนะคะทำงานฝีมือเพชรพานักเรียนทำอะไร เดี๋ยวมาชมกันว่ามันจะเป็นอะไรนะคะ นี่เลย Hvilken farge er det da dere?
Rosa.
สีชมพู Kan dere si สีชมพูpå thai?
สีชมพู
Ja, og så denne. สีเขียว สีเขียว
สีเขียว
โอปราดีๆนะคะเลิกงานเรียบร้อยแล้ว เป้าหมายต่อไปของเราคือยิมสิคะยิมแล้วก็กลับบ้านทำกับข้าวนะคะเวรทำกับข้าววันนี้ อ๋อวันนี้มีแดดหน่อยเขายังชั่วหน่อยนะคะ ดูหิมะก็ละลายหมดแล้วนะ น้ำแข็งน้ำแข็งค่ะเพราะว่าอากาศลดลงอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ วันต่อวันนะคะ สดชื่นค่ะเมื่อเจอแดดค่ะอยากทำสวนเร็วๆแล้วกันได้นะคะ ชีวิตดีขึ้นนะคะหลังจากที่ ใช้ยาบ้านเรานะคะทานยาบ้านเราก็เลยทำให้การอักเสบ ดีขึ้นอักเสบคอแพ้เกสรก็ไม่เยอะนะคะวันนี้ เดินช้อปปิ้งต่อค่ะพี่น้องค่ะ เมนูวันนี้ขอนำเสนอ ไม่รู้จะทำอะไรลาบนะคะลาบลาบลาบ ลาบค่ะชีวิตหลังเลิกงานยิมนี่ก็สุดยอดได้ไปยิมแล้วก็จะสดชื่นถึงแม้ว่าจะเหนื่อยนะกับข้าวนะคะขอจัดก่อนค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะมา น้ำยาขนมจีนนะคะ หิวจนสั่นเลยไม่ได้ทานอาหาร ตอนบ่ายนะคะ ร่างกายต้องการ สารอาหาร เห็นไหมคะ ความหิวไม่ปราณีใครค่ะ อืม แซ่บเวอร์ บอกได้คำเดียวว่า สวรรค์นะคะ อืม สะใจมาก วันนี้ข้าวเช้า ไม่ได้ออกไปไหนเลย สุดยอดอาหาร ไปค่ะงานนี้ลาบก็ต้องมานะคะ เมนูลาบลาบ ลาบน้ำตกค่ะคอหมูย่างเราก็หมักไว้แล้วนะคะแล้วก็อบค่ะ อบเสร็จแล้วก็หั่นเลยค่ะหั่นหอมเตรียมไว้นะคะ โอ้ หิวจนสั่นขนาดกินเสร็จแล้วยังไม่สั่นนะคะปานนี้ข้าวยังไม่สุกเลย มีที่มีขนมจีนนะคะ การไม่ได้กินข้าวกี่ชั่วโมงเนี่ยห้าชั่วโมงนี่ อาการน่าเป็นห่วง หอมนี่เราก็ใช้หอมแดงฝาหลังนะ หอมไทยแดงไม่ได้ มันแพงเกินไปค่ะ นี่เก็บได้นานด้วย เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ชีวิตดีดี นี่ค่ะ เจ้าช่วยกล้วยทอดมันยอดมากค่ะ นี่เลยเสร็จแล้วจัดการอะไรคะ คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนทำอะไรอีกทำอะไรอีก เอาเนื้อมาหั่นค่ะร้อนๆเลยค่ะลาบน้ำตกนะคะ หั่นฝีมือหน่อยไม่ได้นะคะเราก็หั่นเท่าที่เราทำได้ ชิมดูสิ อืม ละลายในปากเลยขอบอก แซ่บเวอร์ เดี๋ยวก็จะทำ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวด้วย หั่นเฉียงๆมันก็ไม่เฉียงให้ สี่สิบห้าองศามันก็เป็นเก้าสิบองศานะ ธรรมดา ร้อนมากเลยเนี่ย ว้าย นี่ ชีวิตในต่างแดนนะคะ อยากกินอะไรทำค่ะ ถ้าอยู่บ้านเรานี่สบายสบาย อยากกินร้านไหนอาหารไทยฝรั่งจีน วิ่งเข้าร้านเลยค่ะ ไม่ต้องทำเองนะ โอ้โห เรียกได้ว่าหมักจนยุ่ยเลยนะ เคล็ดลับง่ายๆ ผงหมักหมู <laughs> ยุ่ยเลย อาหารเย็นอาหารเย็นค่ะ เรียบร้อยแล้ว พักผ่อนได้ไม่ใช่ ฉันก็ต้องมาเก็บครัว ฮู้ฮู้ฮู้เยอะนะคะ อยากกินซาลาเปาเลยสั่งซาลาเปาค่ะ เลยมารับซาลาเปานะคะซาลาเปาซอยหมู ได้เวลากินแล้วนะคะ กินไปก็ดูหนังจีนไป รถมาเรียบร้อย อืม ไส้หมู ดูหนังจีนเยอะเกิน เราต้องอ้าว ว้าว นะคะชีวิตในต่างแดนของเพชรนะก็จะประมาณนี้นะคะ วันธรรมดานี่ก็ทำงานไปยิมบ้างทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็กลับบ้านทำกับข้าวบ้างพักผ่อนค่ะ เมื่อถึงบ้านนี่ไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.